เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Roblox กันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับผม ผมจะมา เล่น map นี้นะครับผม สนามต่อสู้ปืนนะครับผม เล่นเป็น อี พี แล้วนะ อันนี้ อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับผม ผมเล่นเป็น อี พี แล้วนะ เริ่มอันนี้คือ อี พี ที่หนึ่งในการเล่นเกมนี้ แต่ว่าผมเล่นมาเป็นปีแล้ว ผมเล่นมา สองร้อยปีแล้ว จริง ผมเล่นมาสอง สองร้อย อี พี แล้ว ผมก็ตลก ผมเล่นมาสองร้อย อี พี อยู่คนเดียว <laughs> ผมเล่นมาสองร้อย อี พี อยู่คนเดียวนะทุกคน เนี่ย อ่ะ รอให้มันโหลดก่อน อะไรสี่นาทีโอ้ ผมได้ไปอัปเดตมาเมื่อ วันก่อนแล้วมั้ง จำไม่ได้อะอันนี้น่าจะเป็นแบบ คนนี้ใครเป็นผู้ ใครเป็นผู้พัฒนา เกมนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ มันไม่มีคนเล่นจริง ตลกไม่จริง ผมจะดราม่าทำเพื่ออะไร <laughs> คือตอนนี้ผมก็จะเอ้ย เกิดว่าเรามีธงเราก็จะส่งสัญญาณคนได้นะ เดี๋ยวรอผมไปเปลี่ยนปืน อ่ะ ฮะผมไม่ได้เอาปืนนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผม ผมเลื่อนมาไม่ได้อะ อ้าว แป๊บหนึ่งทุกคน เอ้ยคอมค้าง ผมเลื่อนมาไม่ได้ เนี่ยเลื่อนได้ สัญญาณกลับมาเดิมแล้วผมจะเปลี่ยนปืนเป็นปืนนี้นะ นะ ใช่ปืนที่ผมชอบเล่น คือปืนนี้นะที่ผมเล่นมา คือฟีฟ่าเนี่ย คือทุกคนน่าจะเห็น เล่นฟีฟ่าบ้าง ผมไม่ได้ถ่ายคลิปฟีฟ่าเลยนะ ไอฟีฟ่าที่ทุกคนอยาก ได้ก็มันก็ราคาก็ใช้ได้ Headshot ว้าว โอ้โห หนึ่งนาที โอ้โห ทุกคน ผมว่าไอ้คนนั้นมัน น่าจะเพิ่งมาเล่น คนที่เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน เพราะว่า ผมคือผมเป็นโปรเกมเนี่ยทุกคน บอกเลยว่าโปรเนี่ยคือการ ที่จะเล่นโปรไม่ไม่ได้นะ อย่างที่เราได้ เขียนเกมพวกนี้มาปี เมื่ออายุสามสิบเก้าแล้วนะ เกมนี้มันมีมาเป็น เกมนี้มันมีมาเป็นปีเลย จริงผมพูดจริง มันมาเป็นปี แล้วผมเนี่ยก็ไปมันก็ ตอนนี้ผมก็ตุย ตุยบ่อยไหมไม่ แต่เอาแต่ชนะ ไม่อยากชนะเออ เพื่อ จริงปะ จริงปะ ไม่ได้โม้เลยอ่ะ ตอนนี้ผมก็ ตัดต่อมาหลาย ก็ ก็ตัดต่ออยู่ การเป็นยูทูบเบอร์ก็ตัดต่อเยอะอยู่ งานก็โคตรยุ่งเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้มันก็โคตรมันเลยโอ้โห แค่แป๊บเดียวมันบินอีกแล้วว่ะทุกคนแค่แป๊บเดียวเองนะ แค่แป๊บเดียวเองอะ แค่แป๊บเดียวเองนะ เอาแบบนี้ เอ๊ะหรือว่าเอาตลาดสดเพื่อน ไม่ใช่ ตลาดสดเออถูกแล้วเออผมชิม มาเพื่อน มา แต้มใครแต้มมันนะเดี๋ยวผมจะ โชว์ขั้นเทพให้ดู แต้มใครแต้มมัน เมื่อกี้กระสุนหมดก็เลยตุย มา บอกเลยว่าแต้มใครแต้มมัน เออผมก็บอกอยู่แต้มใครแต้มมันเอ๋ แต่จะแย่งแต้มกันเพื่อน เพื่อนชอบแย่งแต้ม แย่งแต้มกันนะ เอาไงเอาเอากันนะเพื่อน เอาแต้มกูหมดอายุ ทุกคนแต้มผม แบบ ตอนนี้ที่ห้า แล้วมันมา โอ้โหตาย คนนั้นคือ ใส่ชุดอะไรอ่ะผม ก็เห็นคนใส่ชุดเหมือนมันจะมา เป็น ตั้งแต่ผมเริ่มเล่น Roblox เลยอ่ะ แต่ที่ผมเริ่มเล่น Roblox นะมันก็จะ เมื่อ ห้าปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วมั้ง ผมเพิ่งมีโล แค่นั้นแหละ โอ้ปีที่แล้ว โอ้โห โอ้โห ผมอยากเปลี่ยนปืนมากเลยวัน เดี๋ยว ต้องยิงชัวร์ๆป่ะ หรือว่าอยาก อ่ะ ผมไม่จะไม่กด X เราเปลี่ยนปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ปืนนี้ก็ตายมันตายเหมือนเดิม ตายว่ะ เหลือติดอันดับอีก โอ้ทุกคน ไม่ได้เลย อืมทุกคน ผมไม่มีอันดับแล้วอ่ะ เอ้ย โอ้ เขาไม่อ่อนให้ผมเลยอ่ะ โอ้ผมใช้ปืนนี้ที่ไรนะ มันแบบ โคตรจะ ผมไม่ติดอันดับเลยปืนเลยอะ อืม เอามากดหนึ่งหนึ่ง มันแค่ดิหก เปลี่ยนปืน มาตายแน่ อื้อหือ ผมนี่ขึ้นเลย เอ้า ผมนี่ขึ้นเลยไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า ผมของผมมัน มันแค่ดิผมนี่ขึ้นเลย โอ้ย เรื่องผมนี่ขึ้นเลย เขาไม่ยิงเราตายได้ไงวะ โอ้ย อืมตาย ผมจะเอ่อ ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนว่าเมื่อกี้ผม ลืมพูดอะ ผมเอ่อ อะไรรู้ปะ ผมลืมพูดจริงๆอะผมนึกว่าผมตัวเองแบบ